ทักทายสวัสดีพี่น้อง สาวสว่างกับมาอีกเหมือนเดิมเช่นเคยแล้วจ้า อีกเช้ามื้อหนึ่งพี่น้อง แกงหัวปลีใส่ไก่พี่น้อง <laughs> ได้หัวปลีมาแต่ห้องพักญาติพี่น้องเลยมาออมใส่ไก่ อันเป็นใดกันแน่พี่น้องสำบายกันดีสุขูสุคนอยู่ดอกเนาะจ้าเนาะ สาวสว่างก็คิดฮอดคิดถึงพี่น้องนี่แหละก็มันนี่ก็ได้ <laughs> ก็เลยแกงหัวปลีพี่น้อง แกงหัวปลีใส่ไก่พี่น้องมาชิมเบิงดู สำบายกันดีสุขูสุคนอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ ชิมเบิงแกงหัวปลีกับสาวสว่างบัดนี้ ใส่ไก่นำเด้พี่น้อง ใส่โปรตีนพร้อมหัวปลีก็ หัวปลีก็น้อยเด้หัวบักใหญ่นึงก็เป็นน้อยๆพี่น้อง <laughs> หัวใหญ่ก็หัวใหญ่มันก็แก่เนาะพี่น้องเนาะเอาเปลือกมันออกมันก็เหลือหน่อยนึง ซิมเบิ่งพี่น้องมา อืม ก็อยากส่งอันสาวสว่างใส่น้ำปลาไปหน่อยนึง <laughs> นัวพี่น้อง สาวสว่างเหยาะน้ำปลาใส่หน่อยนึงมันเลยทรงนัว แดดออกแล้วพี่น้องเอ้ย คันมีแดดก็ไคแน่เนาะพี่น้องเนาะ ฝนมีแต่ตกแล้วก็บ่ไหวดิให้มีแดดนะซักผ้าตากผ้าก็ให้มันมีแดดแน่เนาะพี่น้อง ตอนไก่ คันหมกผัดสิบ่ได้ซดน้ำเนาะพี่น้อง ว่าเป็นอ่อมซะมันใส่น้ำคุกคิก ตอนไก่ตอนใหญ่ๆพี่น้อง กินให้ทรงมีโปรตีนแน่เนาะพี่น้องเนาะ ได้หยังกินเช้าแน่พี่น้อง <laughs> มาเด้อกินแกงปีกับสาวสว่าง มีหยังก็กินเนาะพี่น้องเนาะ ยุงก็เริ่มมาแล้วพี่น้อง <laughs> แกงลาวๆเฮา ตำหอมตำกระเทียมใส่ มันใช้พริกแห้งมันก็สิ <coughs> ก็สิส่งสีแดงๆก็นี่เนาะ สาวสว่างก็ตำพริก พริกสดใส่พี่น้อง แกงแบบอีสานนะ ยุงมาแล้ว กินอัน เฮ็ดกินได้ทุกภาคเนาะพี่น้อง แต่ละภาคก็กินกินบ่คือกันเด้ กะแต่ว่าก็เป็นหัวปีอยู่ บางหม่องเพิ่นก็ เพิ่นก็แกงใส่กะทิ บางหม่องก็เป็น เป็นผัด ยำหัวปีจั่งซี้ก็ได้ ยำหัวปี ก็แกงทางเหนือก็แกงแบบหนึ่ง ทางใต้ก็ก็แกงแบบหนึ่งก็แซ่บคนละอย่างเนาะพี่น้อง เมนูอาหารบ่มีบ่มีผิดมันมีถูกเด้พี่น้อง แล้วแต่เราสิอั่น สิเฮ็ดกินพี่น้องว่าแต่มัน ถูกกันสุขอนามัยเนาะ เฮ็ดปรุงสุกเฮ็ดสะอาด ก็แซ่บพี่น้อง กินข้าวแซ่บนี่กินกับหยังก็แซ่บ แดดออกยุงก็มา ทางเหนือเพิ่นก็สิแกงใส่อั่น มะเขือเทศ สีส้มส้ม ก็แซ่บอยู่ ใส่บักเขือเทศใส่ยอดอั่น ผักคะพี่น้อง ย่าเอื้อยสาวสว่างอยู่ทางทางเชียงใหม่ ยุง เพิ่นเคยอั่นแกงสู่กินนะก็แซ่บจั่งหนึ่ง ทางภาคใต้บัด แกงใส่เครื่องอั่น อิหยังล่ะเครื่องเทศบ่ ม่วนขมิ้นนะพี่น้อง ม่วนขมิ้นม่วน ธัญพืช ก็บ่เคยกินดอกหวา <laughs> กับ หมู่หมู่พี่สาวสาวสว่างคนทางสงขลา หมู่แม่หญิงแต่เพิ่นเรียนนำกันนะ เคยเห็นเคยชิม แต่สมัยใดแล้วล่ะ โอ๊ยขอโทษเด้อพี่น้อง ตอนไก่ตอนไงโพด ก็ว่ากันไปเนาะเรื่องอาหาร <laughs> ก็กินลาวๆของเรานี่ล่ะ แต่ละภาคแต่ละพื้นที่ ต้นกล้วยสาวสว่างก็มีบ่หลายดอก อาศัยปลูกอยู่หม้องอั่น ข้างบ้านเพิ่น <laughs> มีอยู่หว่าง สี่ สี่ห้าต้นนี่ล่ะเหง้าหนึ่ง พอได้กินปีมันพี่น้อง ที่บ่หลาย ปลูกเพราะมันเป็นฮ่มนำนะพี่น้อง พอได้ใส่ใบตอง ก็ได้กินปีมันหลายหัวอยู่ จักสิออมใส่หยังก็ออมใส่ไก่เนาะพี่น้อง อันนี้สาวสว่างซื้อมาแต่ห้องพักญาติมื้อพุ่น หัวละสิบบาทก็ใหญ่อยู่พี่น้อง ม่วนเพิ่นมาฟอกไตนะพี่น้อง เพิ่นมีหยังเพิ่นก็ อั่น ก็ใส่ถุงมาขายพี่น้อง ผู้ใดมีหยังก็ได้ แต่กี้สาวสว่างก็เอาขนมไปเดะ ซื้อขนมไปขายแหน่แล้วก็เฮ็ดทองม้วน เอื้อยไผ่สาวสว่าง อั่น เกษียณแล้ว เพิ่นก็เฮ็ดทองม้วนพี่น้องแต่กี้ ขนมทองม้วนกรอบกรอบ โอ้ ไปขายได้ขายดีพี่น้องช่วงนั้น แต่กี้ไปขายฮอดอยู่สกล พายายไปฟอกไต <coughs> อยู่ค่ายกิจ เอาไปเทื่อละสองโหลสามโหลเขาเจ้าก็สั่งพร้อม เทื่อละ ห้าโหลพี่น้อง เขาก็รับไปขายนะ เอื้อยไผ่เป็นคนเป็นคน เพิ่นมีเครื่องเฮ็ดขนมนะ เพิ่นก็ซื้อแป้งซื้อหยังมา บักพร้าวก็ไปเอามาแต่สวนเพิ่น สาวสว่างก็ปั่นจักรยานไปหาส่ง นำร้านแถวหมู่สิบสองนี่ล่ะก็พอได้ขายอยู่พี่น้อง ช่วงหลังๆมานี่โลดโอ้ย แต่โควิดมานำนำนี่ก็เศรษฐกิจบ่ดีเนาะพี่น้องเนาะ มันบ่คุ้มกับค่าไฟค่าอั่น ค่าแป้ง แต่ว่าบักพร้าวกับ อั่น บักพร้าวเนี่ยเราไปเอามาแต่สวน น้ำตาลกับแป้งนี่ซื้อพี่น้อง แต่ว่าเข้มข้นแซ่บ ผู้ใดกินเขาก็ว่าแซ่บ แบบเราเฮ็ดใหม่ใหม่หั้นนะ บ่เกินอาทิตย์ก็หมดพี่น้อง สาวสว่างก็เอาไปขายอยู่ศูนย์ฟอกไต <coughs> เดี๋ยวนี้หมู่เขาก็ถามอยู่ ลางเทื่อก็บ่อยากเอาไปพี่น้อง เพราะว่าอั่นมันมีแต่คนป่วยหั้นนะ หมอเขาก็บ่อยากให้กินมัน เพิ่นก็ไอ ลางคนก็เป็นเบาหวานจั่งซี้นะพี่น้อง สาวสว่างก็เลยโอ๊ยบ่เอาไปดอกหมู่เพิ่นก็ถามอยู่ เทื่อก็รับไปขายอยู่พี่น้อง ก็เลยก็เลยบ่ได้ขายซ้ำเดี๋ยวนี้ ก็เลยพาแต่ยายไป สาวสว่าง เอิ้นแม่ อั่น เอิ้นยายตามหลานพี่น้อง <laughs> เอิ้นยายตามหลานพี่น้อง ก็เลยเอิ้นยาย หั่นกระดูกสู่พี่สู่น้องเบิ่งบัดนี้เอ้าขอโทษเด้อพี่น้องเด้อ กระดูกคอไก่ ทรงนัวอยู่พี่น้อง พากันไป ดี ไอ วาย ยายเลามักแก้วนี่ <coughs> มันเป็นอั่นคือสีรุ้งนะพี่น้อง วับแวบวับแวบอยู่ อั่นใบละเท่าใดล่ะสามสิบเก้าบาท <laughs> ได้มาสองใบ เลาได้ให้อั่นสาวสว่างใบหนึ่ง นักสะสมพี่น้อง เห็นเครื่องเครื่องเรือนเครื่องซานบ่ได้ สะสม ค่ะอัน สมัยแต่กี้เนาะเพิ่นซื้อไว้ถ้าใช้ถ้าสอยให้ลูกให้เต้าพี่น้อง <laughs> เอาสาวสว่างก็นี่ กินหมดแล้วพี่น้องนี่ แกงปีใส่ไก่หมดเหลือแต่น้ำคุกคิกหน่อยๆพี่น้อง สาวสว่างการเฮ็ดกินแบบอีสานเฮา ตำหอมตำกระเทียม ตำพริกใส่แล้วก็ ใส่อั่นปลาแดกปลาร้าจักหน่อยหนึ่งก็ใส่น้ำปลาพี่น้อง อุใส่ไก่ ก็สับอัน นี่ล่ะ สับหัวปีใส่พี่น้อง บ่ได้ใส่ส้มดอก พากันกินนั่นคันสิใส่อั่นมะขามเปียกลงไปพัด <coughs> มันย้านท้องเสียนะอ้ายสว่างเลาก็เป็นเลาก็บ่ค่อยสำบายปานใด <laughs> ก็เลยเฮ็ดแบบ เฮ็ดแบบอั่นลาวลาวเราพี่น้อง อั่น ใส่คันเราใส่อั่น มักส้มเราก็ใส่อั่น ผักติ้วใส่ อั่นผักคะ ก็ได้ก็แซ่บ ใส่มะขามเปียกจักหน่อย ก็สิสีส้มส้มแล้วแต่ผู้มักเนาะพี่น้องเนาะมักจั่งใดเราก็เฮ็ดกิน บ่มีผิดบ่มีผิดบ่มีถูกเด้อพี่น้องเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ แล้วแต่ความอั่น ความปรุงแต่ละคนแต่ละครัวเรือนเนาะกินบ่คือกัน แต่ว่าเป็นอาหารคือกันอยู่พี่น้อง <laughs> เอาเว้าเรื่องอาหารพี่น้องเอ้ย พยากรณ์อากาศก็ดีอยู่ฟังข่าวมื้อนี้ก็ปลอดโปร่งอยู่ล่ะติ ฝนก็บ่ตกปานใด ก็พักไปซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะมันตกหลายมื้อโพด ฝนฟ้าก็ได้ อันสาวสว่างก็คิดฮอดคิดถึงเด้อพี่น้องเด้อผู้ติดตาม กดใหม่ผู้ติดตามเก่า ผู้กดไลค์กดแชร์ ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยแล้วก็ต่างประเทศ พี่น้องป้องปายเฮานี่ละเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ <coughs> คันแม่นว่าเห็นช่อง YouTube ก็เห็นสาวสว่างก็ฝากแหน่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอขอบบุญขอขอบบุญขอบคุณสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อผู้มาติดตามใหม่ผู้มาติดตาม <coughs> เก่าก็ได้ สาวสว่างก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆให้กำลังใจ อันสาวสว่างกับคุณยายประมูล ด้วยดี ก็เป็นกำลังใจให้กัน ก็ดีเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่มีหยัง ก็ นี่ละมีหยังเฮาก็เฮ็ดสู่กันกินพี่น้องตาม ตามวิถีชีวิต <laughs> ความรับผิดชอบแต่ละคนก็บ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ เฮามีหน้าที่หยังเฮาก็เฮ็ดไปรับผิดชอบไปพี่น้องบ่มีอิหยังดอก ก็เป็นชีวิตเนาะพี่น้อง ให้กำลังใจกันซึ่งกันก็เป็นสิ่งที่ดี สาวสว่างก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆพี่น้อง ก็ที่เขามาหา เขามาชมรับชมติดตาม <coughs> นู่นนี่นั่นก็ดีพี่น้องเอ้ย ให้กำลังใจมาคอมเมนต์มาสาวสว่างก็เห็นก็สิตอบไปพี่น้อง ขอขอบคุญขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> เอาสาวสว่างการบ่มีหยังพี่น้อง เป็นกำลังใจให้กันนี่ละอามื้อนี้กะสวัสดีจ้า